เป็นผิวแพ้ง่าย ผิวหน้า แสบ แดง แล้วก็คัน แล้วก็เกิดอาการลอก นอนก็ลำบาก คือแบบมีผลกระทบกับชีวิตประจำวันไปเลยอะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกุลกัญญาพิสุทธิ์ไพศาลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเดียค่ะ เป็นผิวแพ้ง่าย ผิวหน้า แสบ แดง แล้วก็คัน แล้วก็เกิดอาการลอก เอ่อ เราแต่งหน้าไม่ค่อยได้ หน้ามันจะแคร็กอะค่ะ มันจะเห็นแบบว่าเป็นลอกๆขุยๆ นอนก็ลำบาก คือแบบมีผลกระทบกับชีวิตประจำวันไปเลยอะค่ะ เอ่อ ได้ทำครั้งแรกทั้งเลเซอร์ทั้งฉายแสงอะไรเงี้ยค่ะ พอกลับบ้านไป เฮ้ย มันว้าวมากจริงๆ เพราะว่ารู้สึกได้เลยว่าผิวเราค่อยๆดีขึ้น จากผิวที่แห้งอะไรเงี้ยค่ะ มันค่อยๆดีขึ้นจริงๆ คือมันแห้งน้อยลง คือมันไม่เป็นแบบเป็นขุยๆเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย มันค่อยๆแบบหายแดงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนตอนนี้หน้าไม่เป็นอะไรแล้ว <laughs> ก็คนที่มีปัญหาคล้ายๆกับเดียไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวผิวแพ้ง่าย ลองมารักษาที่นี่ดูนะคะ คือถ้าไปรักษาที่อื่นแล้วไม่ได้ผลหรือว่าเอ่อมันไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองเปิดใจมาที่นี่ดูค่ะ อย่างน้อยก็เดียคนหนึ่งแหละที่กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่ามารักษากับที่นี่แล้ว คุณหมอวิเคราะห์ตรงจุด แนวทางการรักษามันตอบโจทย์เรา แล้วก็ช่วยเรื่องผิวหน้าช่วยเรื่องปัญหาผิวเราได้จริงๆค่ะ ตอนนี้เดียหายแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เดียกล้าการันตีกับที่นี่เลยค่ะ ปัญหาสิวจบที่ Bsl ค่ะ